ราคากัญชาพุ่งสูงขึ้น ใบสดกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใบแห้งกิโลกรัมละ สี่หมื่น บาท กระแสแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับตลาดกัญชงกัญชา พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่นับวันจะยิ่งได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างต่อเนื่อง หลังจากพรบอาหารมีการปลดกัญชงกัญชา เฉพาะส่วนที่อนุญาตออกจากการเป็นพืชห้ามใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การเภสัชกรรมก็ได้ประกาศราคาการรับซื้อช่อดอกแห้งเกรด เอ ปริมาณสารสำคัญ ซี บี ดี มากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักกิโลกรัมละ สี่หมื่นห้าพัน บาท ส่งผลให้ราคากัญชาทั้งใบลำต้นรากเปลี่ยนไปเป็นแบบวันต่อวันดังนี้ ใบกัญชาสดราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใบกัญชาแห้งจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่หมื่น บาท ส่วนลำต้นกัญชาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และรากกัญชาอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่หมื่นห้าพัน บาท ทั้งนี้การปลูกกัญชาต้องรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนจำนวน เจ็ด ราย และร่วมกับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ยื่นขอปลูกต่อคณะกรรมการอาหารและยา เพื่อออกใบอนุญาตปลูกตามกฎที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ขอขอบคุณข้อมูลจากอมรินทร์ทีวี
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ